สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ สาธิต การใช้ปืนนวดคลายกล้ามเนื้อบริเวณสันหน้าแข้งกันนะครับ เดี๋ยว เริ่มแรกนะครับเราก็จะเปิดสปีดเบาๆก่อนนะครับ ก็แนวที่เราจะคลายเนี่ยอันนี้คือกระดูก สันหน้าแข้ง นี่ตรงนี้จะเป็นกระดูกนะครับให้คลายบริเวณรอบๆด้านข้างกระดูกนะครับ ก็ไล่ยาวลงไปอันนี้เป็นแนวที่1นะครับแล้วก็เถิบออกมา ตรงนี้ เป็นแนวที่2เราก็เถิบออกมาอีกตรงนี้เป็นแนวที่3นะครับ ก็ไล่ลงมาเนี่ย3แนวนะครับตรง ช่วงหน้าแข้งนะครับ อันนี้เนี่ยเราจะช่วยในเรื่องของคนที่เวลาเดินแล้วรู้สึกปวดตะตุ่มด้านนอกด้วยนะ โอเค ลองดูนะครับเนี่ยให้เราจับดูกระดูก สันหน้าแข้งนะครับอย่าไปโดนนะให้ เวลากดคลายเนี่ย ให้ชิดกับกระดูกนะครับแล้วก็กดไล่ลงไป อันนี้คือแนวที่1นะครับ แนวละ10 ถึง 15 รอบนะครับแล้วก็อันนี้เป็นแนวที่2ไม่ต้องรีบนะครับก็กดลงไป คลายช้าๆเรื่อยๆแล้วก็อันนี้เป็นแนวที่3เริ่มใหม่นะครับอันนี้คือแนวที่1ชิดกับ กระดูกสันหน้าแข้งเลย แล้วเถิบลงมาอีกหน่อยนึงอันนี้เป็นแนวที่2นะครับ แล้วก็ลงมาอีกนิดนึง อันนี้เป็นแนวที่3แนวนึงเนี่ยคลายประมาณ10 ถึง 15 รอบนะครับเราก็จะรู้สึก สบายตัวขึ้นนะครับ ก็ลองนำไปใช้ดูแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ